ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวลูกหนังสุขุสุขคนครับมื้อนี้กลับมาพบพ้อกับช่องโกอาเทบอลอีกตามเคยครับสำหรับมื้อนี้ครับ ทีเด็ดคุยก่อนเตะกับโกอานครับสิพาไปคุยถึงศึกบอลยูฟ่ายูโรปาลีกครับ <coughs> ซึ่งมื้อนี้ครับกูอาเอ่อโกอานครับได้เลือกคู่เด็ดๆอีกคู่หนึ่งครับซึ่งเป็นแมตช์ที่เคยเจอกันมาแล้วครับซึ่งมื้อนี้อ่า สิเป็นการพ้อกันระหว่างครับดินาโมครับดินาโมซาเกร็บครับอ่า สิเป็นทางเจ้าบ้านครับสิเป็นฝ่ายเจ้าบ้านครับเปิดรับการมาเยือนของทางด้านสเปอร์ครับซึ่งแมตช์ที่แล้วครับ ซึ่งแมตช์ที่แล้วครับอ่าทางด้านเจ้าบ้านครับดินาโมซาเกร็บครับอ่าโดนสเปอร์ทะลวงไปแล้วครับสองประตูต่อศูนย์ครับอ่ายิงไปถึงสองลูกกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนทางด้านมื้อนี้ครับ อ่า ความพร้อมของทั้งสองทีมมื้อนี้ครับอ่า สิเป็นจังไดครับก็มาเบิ่งกันในอ่าทีเด็ดคุยก่อนเตะกับโกอาดครับ ซึ่งแมตช์ที่แล้วครับอ่า ล่าสุดครับของทางเจ้าบ้านดินาโมครับอ่าเพิ่งเพิ่งอ่าไปชนะมาแบบยิ่งกระจายเหมือนกันนะครับในอ่าเป็นเกมในลีกครับ อ่าได้พักมาสี่มือครับหลังจากสี่เกมหลังครับชนะในลีกอย่างเดียวครับฟังทางด้านของสเปอร์นะครับอ่าอยู่ในช่วงเรียกฟอร์มเก่งครับเหมือนกันครับทีมเยือนมือนี้ครับ อ่าในลีกมีลุ้นกลับไปอยู่ในโซนหัวตารางได้ครับอ่าและสี่เกมก่อนหน้านี้ขึ้นชนะอย่างเดียวเลยครับนั่นคือ ของอ่า เป็นการเปิดหัวของทั้งสองทีมครับอ่า ส่วนทัศนะในทีเด็ดมื้อนี้ครับมา บอลร้ายแยงห้างครับมาเริ่มกันเลยครับอ่าทีเด็ดคุยก่อนเตะกับโกอานครับอ่าในศึกบอลอ่ายูโรป้าครับดินาโมซาเกร็บครับอ่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปอร์ครับสนามแข่งคู่นี้ครับสตาดิโอน มักซิเมียครับอ่าเวลาแข่งคู่นี้ครับเที่ยงคืนห้าสิบห้านาทีตามนาฬิกาของบ้านเขานะครับ สำหรับมื้อนี้ครับราคาอ่าราคาเปิดมาครับสเปอร์ต่อ ศูนย์จุดห้า ครับอ่าสายลูกนอกลูกหนังครับบ่ควรพลาดครับราคานี้น่าสนใจอย่างมากครับ พวกไร้แย่ห้างครับอ่า ฟอร์มหานัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับมาเริ่มทางที่เจ้าบ้านกันก่อนเลยครับดีนาโมซาเก็บครับวันที่สิบสี่มีนาที่ผ่านมาครับชนะวาเทคครับ หาประตูต่อศูนย์ครับโดยการออกไปเยือนครับในอ่าโดยการออกไปเยือน วันที่สิบสอง มีนาที่ผ่านมาครับอ่าแพ้ให้สเปอร์ ทีมเยือนมื้อนี้ครับศูนย์ประตูต่อสองครับโดยการออกไปเยือนในศึกยูโรปาลีกนี้เองครับ วันที่แปดมีนาที่ผ่านมาครับชนะดิอ่าลิเยกาครับสองประตูต่อศูนย์ครับโดยการเปิดบ้านเตะในลีก วันที่สามมีนาที่ผ่านมาครับชนะอ่า เบลูโปครับสองประตูต่อศูนย์ครับโดยการเปิดบ้านอ่าในลีกบอลถ้วยครับ วันที่หนึ่ง มีนาที่ผ่านมาครับชนะอ่าเบลูโปครับสามประตูต่อศูนย์ครับโดยการเปิดบ้านเตะในลีกครับ ส่วนทางด้านจะเปิดส่วนทางด้านสเปอร์ครับ อ่าฟอร์มหานัดหลังสุดครับอ่าวันที่สิบห้า มีนาที่ผ่านมาครับแพ้อาร์เซนอลหนึ่งประตูต่อสองครับโดยการออกไปเยือนครับวันที่สิบสองมีนาที่ผ่านมาครับชนะดินาโมซาเกร็บครับ สองประตูต่อศูนย์ครับในศึกยูโรปาอ่านี่เองครับ วันที่แปด มีนาที่ผ่านมาครับชนะคริสตัลพาเลซสี่ประตูต่อหนึ่งครับโดยการเปิดบ้านวันที่ห้า มีนาที่ผ่านมาครับชนะฟูแลมหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโดยการออกไปเยือน วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับชนะเบิร์นลีย์ครับสี่ประตูต่อศูนย์โดยการเปิดบ้านนั่นเองครับนั่นคือฟอร์มหานัดหลังสุดของทั้ง เจ้าบ้านและทีมเยือนครับ สภาพความพร้อมทีมครับของทั้งสองทีมมื้อนี้ครับทั้งนั้นเจ้าบ้านครับสภาพทีมมื้อนี้พวกเขายังพร้อมอ่ายังคงนำทัพโดยตัวหลักๆอย่างอ่าล็อบโลมาเยอร์ครับอ่าและมินลาฟ ออซิกอ่าเช่นเดิมครับสองตัวนี้จะเป็นตัวหลักเช่นเดิมครับขณะที่มาริโอ อ่ากาบลาโนวิกครับ ที่ถูกส่งลงสนามมาเป็นตัวสำรองในเกมนัดล่าสุดวันนี้อ่ามือนี้ครับอาจจะได้กลับลงออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนครับส่วนทางด้านสเปอร์ครับ สภาพของบอมทีมครับวันนี้กุนซือยังโซเซมินโยครับอ่าน่าจะบ่มี ซื้อ ของตัวลูกเจ้าเกาหลีครับเกาหลีใต้ครับยังซอนฮองมินครับ ที่มีอาการบาดเจ็บมาจากเกมลีกนัดล่าสุดถ้าเป็นคนที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงมื้อนี้ครับก็ก็น่าจะเป็นครับ เอริกอ่าลาเมล่าครับอ่าโดยจะผนึกกำลังในแนวรุกกับเฮลิเคนครับและแกริเบลครับเช่นเดิมครับสามประสานแดนหนาครับซึ่งทางด้านสเปอร์มื้อนี้อาจจะเปลี่ยนตัวหลักครับอ่า ซอนเจ็บครับและสิส่งลาเมล่าครับลงมาแทนครับเป็นสามประสานแดนหนาครับนั่นคือสภาพของบอลทีมของทั้งสองทีมครับก่อนเจอกันมื้อนี้ครับทัศนะที่เด็ดมื้อนี้ครับ สายลูกนอกลูกหนังบ่ควรพลาดครับนัดแรกที่เปิดบ้านของสเปอร์ครับไก่เดือยทองครับที่เอาชนะมาได้ก่อนแบบสบายๆครับสองประตูต่อศูนย์ครับทำให้มื้อนี้ครับพวกเขาดูบ่ค่อยสิกดดันอ่ามากอ่าบ่ค่อยบ่ค่อยกดดันหลายเท่าไหร่ครับ ขณะที่ดินาโมซาเกร็บครับวันนี้พวกเขาครับก็หวัง ก็หวังที่จะเอาชนะให้ได้ครับก่อนเรื่องที่ลงสนามอ่าก่อนที่จะลงสนามครับพลิกเข้ารอบหรือบ่อาจจะคงไว้เป็นขั้นตอนไปไปอีกที่ครับอ่าราคาเปิดมาครับราคาเปิดออกมาครับสเปอร์มื้อนี้ครับ ต่อ ศูนย์จุดห้า ครับอ่า สิเชื่อว่าครับเชี่ยวของเล็บเชี่ยวเล็บของมูรินโญ่ครับอ่าน่าจะบ่ปล่อยเกมนี้ผ่านไปได้ง่ายครับอ่า คงมาเล่นตั้งรับและล้อสวนกลับในแบบฉบับเดิมของเขาที่เขาถนัดแน่นอนครับ ซึ่งการที่มีแนวรุกอย่างแฮร์รี่เคนครับอ่าเกแกเรตเบลครับอ่าสองตัวรุกนี้ครับเป็นตัวอันตรายว่าได้ครับอ่า มื้อนี้ครับบ่อะไรยางครับทีเด็ดครับสายลูกนอกลูกหนังครับฟังไว้ดีๆครับวันนี้เชื่อว่าสเปอร์ครับน่ายังเป็นฝ่ายบุกและมาเก็บชัยชนะย้ำแค้นได้อ่าและ ย้ำแค้นในสำเร็จครับมื้อนี้ครับฟันธงให้ไปเลยครับต่อสเปอร์ครับต่อได้ครับราคา ศูนย์จุดห้า บ่ใช่ปัญหาครับทีเด็ดโกฟันธงให้เลยครับต่อสเปอร์เล่นได้มาได้มีได้แน่นอนครับมีกำไรแน่นอนครับ สายนักลงทุนครับบ่ควรพลาดครับ สุดท้ายนี้บ่หลายใหญ่ห้างครับก่อนก่อนที่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ พี่น้องที่เขาพี่น้องสุขุสุขคนครับที่เขามาชมคลิปครับสายลูกหนังสุขุสุขคนครับอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับกดกระดิ่งและกดติดตามให้ช่องโกอาเทพบอลน้ำเด้อพี่น้องเนาะ เพื่อหมู่เจ้าสิบ่ได้พลาดคลิปและชม ทีเด็ดคุยก่อนเตะแบบนี้กับโกอานครับให้ทีเด็ดสู่มือสู่เว้นครับสุดท้ายนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้ามื้ออื่นมื้อกะว่ากันไปครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องอยู่นี่มีแห้งสู่ขุสุขคนครับสายแรงลงทุนก็มีกำไรเทกำไรสู่ขุสุขคนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับมื้อนี้สวัสดีครับ